กลัวเกิดการหลอกลวงออนไลน์ในประเทศกัมพูชา ต้องมาดูกันว่ารัฐบาลจริงจังแค่ไหนในการปราบปรามศูนย์สแกมเมอร์ ในช่วงนี้มีการคว่ำบาตรเครือข่ายศูนย์สแกมเมอร์ที่เชื่อมโยงกับนายเฉินจื้อชาวจีนสัญชาติกัมพูชาผู้บริหารเครือบริษัทปรินโฮลดิ้งกรุ๊ปทำให้เกิดความกดดันให้กับรัฐบาลกัมพูชาที่ต้องดำเนินการปราบปรามปัญหานี้ แต่เรื่องนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่รัฐบาลกัมพูชาเผชิญกับปัญหาสแกมเมอร์ และมีผู้เชี่ยวชาญแสดงความคิดเห็นว่ารัฐบาลกัมพูชามีส่วนเอื้อให้สแกมเมอร์ฝังรากลึกในกัมพูชา คำฟ้องของสหรัฐและการคว่ำบาตรจากกระทรวงการคลังสหรัฐสะท้อนว่ารัฐบาลกัมพูชาไม่ได้ทำอะไรเลยเพื่อจัดการกับการหลอกลวง และอันที่จริงพวกเขากลับสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อมากๆ ให้กลุ่มหลอกลวงชาวจีนเข้ามาราวหนึ่งทศวรรษแล้ว เจสันทาวเวอร์ผู้เชี่ยวชาญอาวุโสแห่งโครงการริเริ่มระดับโลกเพื่อต่อต้านอาชญากรรมข้ามชาติกล่าวกับ BBC ไทย เขาบอกว่าในช่วงทศวรรษที่ผ่านมาอาชญากรเหล่านี้ได้ฝังรากลึก และสร้างสายสัมพันธ์กับกลุ่มชนชั้นนำและเจ้าหน้าที่รัฐของกัมพูชา และรัฐบาลกัมพูชาก็ล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงในการป้องกัน ไม่ให้อาชญากรเข้าไปฝังตัวหรือแทรกซึมอยู่กับรัฐ นอกจากนี้ยังมีผู้เชี่ยวชาญอาวุโสอีกคนก็ติดตามปัญหาสแกมเมอร์ในบรรดาประเทศเพื่อนบ้านของไทย ก็มีความคิดเห็นเช่นกันว่ารัฐบาลกัมพูชาไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้น กับเครือข่ายองค์กรนี้แม้ว่าจะมีการกวาดจับอุปกรณ์โชว์ไปวันๆแต่ไม่มีการประกาศให้เป็นอาชญากร หรือถอนสัญชาติ ถอนตำแหน่งที่ปรึกษาตำแหน่งออกยาใดๆทั้งสิ้น เจสันทาวเวอร์กล่าวต่อว่าการตรวจค้นสถานที่ของศูนย์สแกมเมอร์เป็นเพียงการ PR หรือการโฆษณาชวนเชื่อเท่านั้น ซึ่งเป็นรูปแบบเดียวกันในเมียนมากัมพูชาและลาว มันมีความพยายามที่จะประชาสัมพันธ์ให้เห็นว่ากำลังมีการดำเนินการปราบปรามบางอย่างอยู่นะ แต่ผมคิดว่าทั่วทั้งสามประเทศนี้คุณจะเห็นว่าเมื่อมีคนกลุ่มหนึ่ง ถูกพาออกมาหรือถูกจับกุมก็จะมีคนใหม่ๆ ที่ถูกล่อลวงเข้าไปแทน เขาระบุ แต่รัฐบาลกัมพูชาก็ไม่ได้นับถอยกลับมีการตั้งคณะกรรมการปราบปรามการหลอกลวงออนไลน์ ที่นำโดยนายกรัฐมนตรีฮุนมาเนตและประกอบด้วยบุคคลสำคัญในรัฐบาลหลายคนมีการบุกค้นสถานที่ต้องสงสัยว่ามีการดำเนินการหลอกลวงทั้งหมด 92 แห่งทั่วประเทศ และจับกุมผู้ต้องสงสัยทั้งหมด 3,455 คน แต่เจสันทาวเวอร์กล่าวว่าการดำเนินการนี้เป็นการ PR เพียงอย่างเดียว และเข้ามาดูในกรณีของเมียนมากัมพูชาและลาวก็เหมือนกันความเป็นจริงแล้ว ค่าใช้จ่ายในสิ่งที่เรียกว่าการรณรงค์บังคับใช้กฎหมาย เหล่านี้บางครั้งมักจะถูกคำนวณอยู่ในแผนธุรกิจอยู่แล้ว ดังนั้นกลุ่มเครือข่ายสแกมเมอร์จึงยอมเสียคนบางคนไปได้ เขายังเปิดเผยว่าในหลาย ๆ ครั้งที่มีการปล่อยคนออกจากศูนย์สแกมเมอร์เหล่านี้มักจะมีกระบวนการเจรจาต่อรอง และกลุ่มเครือข่ายขบวนการก็ได้ค่าไถ่หรือเงินจำนวนหนึ่งกลับคืนมาเมื่อเขาปล่อยคนบางคนออกไป รัฐบาลกัมพูชาควรทำอย่างไรต่อไปเพื่อปราบเครือข่ายสแกมเมอร์ ผมคิดว่าพวกเขาจะต้องเริ่มทำความสะอาดครั้งใหญ่เลย เจสันทาวเวอร์ตอบคำถาม BBC ไทย พวกเขาต้องเริ่มปิดอาคารเครือข่ายสแกมเมอร์ต่างๆ และอาจจะดูตัวอย่างสิ่งที่รัฐบาลฟิลิปปินส์ทำตอนที่เผชิญปัญหาเครือข่ายสแกมเมอร์ก็ได้ ทาวเวอร์อธิบายเพิ่มเติมว่าในช่วงเวลาที่เครือข่ายสแกมเมอร์เข้าไปซุกซ่อนอยู่ในแหล่งการพนันของฟิลิปปินส์มีการระดมกองทัพและตำรวจฟิลิปปินส์เข้าไปยึดศูนย์สแกมเมอร์เหล่านี้จับกุมบุคคลสำคัญในขบวนการและฟ้องดำเนินคดีกับเขา ซึ่งกัมพูชาอาจเริ่มจากการเข้าไปรื้อโครงสร้างพื้นฐานของขบวนการสแกมเมอร์ จะต้องมีความพยายามอย่างรัดกุมในการเข้าไปรื้อถอนโครงสร้างต่างๆ เหล่านี้ หาวิธีการที่จะทำให้ผู้กระทำความผิดต้องรับผิดชอบ รวมถึงจับกุมผู้กระทำผิดชนชั้นนำบางคน ที่ให้การรักษาความปลอดภัยทำให้กลุ่มขบวนการเหล่านี้ สามารถตั้งโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ ได้ทั่วประเทศ นั่นคือสิ่งที่พวกเขาต้องพิจารณาในการดำเนินการ เจสันทาวเวอร์ให้ความเห็น ทางการกัมพูชาก็ได้ประกาศเตรียมตั้งคณะทำงานขึ้นมาอีกชุด เพื่อร่วมมือกับเกาหลีใต้ ในการปราบปรามสแกมเมอร์ ซึ่งเจสันทาวเวอร์มองว่าการเข้ามามีส่วนร่วมของเกาหลีใต้ ในการกดดันกัมพูชาจะทำให้การปราบปรามสแกมเมอร์เกิดผลมากขึ้น เพราะเป็นการแสดงให้เห็นว่ามีหลายประเทศที่เข้ามามีส่วนร่วมมากขึ้น ในการพยายามจัดการกับอันตรายจากสแกมเมอร์ ผมคิดว่าเกาหลีใต้ก็มีบทบาทสำคัญ ผมว่ามันน่าสนใจที่จะติดตามต่อว่าสหรัฐกับสหราชอาณาจักรอาจร่วมมือกับเกาหลีอย่างไร เมื่อทั้งสามประเทศต่างก็ได้รับผลกระทบจากสิ่งนี้ และสิ่งที่ผมเห็นแล้ว ก็คือเกาหลีเริ่มแช่แข็งเงินทุนบางส่วนที่อาจเข้าสู่ธนาคารที่ถูกคว่ำบาตรอย่างธนาคาร Prince Bank เกาหลีได้ระงับทรัพย์สินเหล่านี้บางส่วน มันจึงดูเหมือนว่าอาจไปเพิ่มความร่วม